ไปต่อกันที่เรื่องของอแมนด้ากันบ้างดีกว่านะฮะ เมื่อวานนี้อแมนด้า ชาลิสา ออบดัมเนี่ยเจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2020 ก็ได้ไปร่วมส่งน้องแอนชิลีด้วยนะครับ ขึ้นเครื่องบินไปอิสราเอลนะฮะ เมื่อวานนี้นักข่าวก็เลยมีโอกาสได้สัมภาษณ์อแมนด้าถึงเรื่องที่ทางกองประกวด Miss U กองแม่เนี่ยได้เห็นความสามารถของอแมนด้าแล้วก็สายตรงมาทาบทามเลยนะ จะให้อแมนด้าเนี่ยไปเป็นพิธีกรภาคสนามให้กับกองประกวดที่จัดขึ้นที่อิสราเอล
ใช่ฮะ
โอ้โห เซอร์ไพรส์มาก
ใช่เขาบอกว่าเนี่ยคือทางกองแม่เนี่ยติดต่อมาเลยนะฮะเจ้าตัวต้องจำใจปฏิเสธไปนะฮะใช่
ใช้คำนี้เลยนะ ต้องจำใจปฏิเสธเพราะว่า
เพราะว่ามีคิวงานที่รับไว้อยู่แล้วนะฮะซึ่งอแมนด้าเขาบอกว่าเขาก็แอบเสียดายเหมือนกันนะฮะเพราะว่าทางกองอ่ะเขาก็ติดต่อมาเป็นเวลาที่แบบกระชั้นชิดก็เลยทำให้เคลียร์คิวงานที่รับไว้อ่ะไม่ได้ซึ่งน้องก็ได้เล่าให้ฟังด้วยนะบอกว่าวันนั้นอ่ะ กองแม่โทรมาตอนเที่ยงคืนนะก็คือเขาก็รับสายปกตินะฮะบอกว่าได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวขอเช็คคิวก่อนนะในวันพรุ่งนี้ซึ่งถึงแม้อแมนด้าบอกว่าขอเช็คคิวก่อนในวันพรุ่งนี้รับสายแต่เที่ยงคืน
แต่คืนนั้นนอนไม่หลับเลยนะตื่นเต้น
หลังจากนั้นเจ้าตัวบอกว่านอนไม่หลับเลยเพราะว่าตื่นเต้นนะฮะพอตื่นเช้ามาก็เลยไปดูคิวแล้วก็มันก็ไม่ได้จริงๆเพราะเป็นงานที่แบบ plan ไว้หมดแล้วนะฮะเขายอมรับว่าเขาเสียดายแต่เขาก็ไม่เสียใจนะฮะเขาบอกว่าก็มันมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบมันก็ต้องทำตามหน้าที่
มีหน้าที่ต้องทำก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนั้นไปนะครับ
ใช่
งานนี้นักข่าวก็ยังได้ถามถึงภาพที่พี่เอสุภชัยเนี่ยได้พาแมนด้าเข้ามาทำความรู้จักมาสวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ช่อง 3 ด้วย ก็มีภาพคู่กับคุณดิวปิ่นกมลมาลีนนท์ออกมาให้เห็นกันนะครับจนแฟนนางงามเนี่ยเขาแบบโอ้ดีใจเซอร์ไพรส์กันใหญ่ว่าเอ๊ะน้องจะมาเป็นนางเอกคนใหม่ของช่อง
นี่ฮะ
3 หรือเปล่า
พี่เอสุภชัยเขาได้โพสต์ภาพนี้แหละฮะที่เขาพาน้องอแมนด้ามาที่ช่อง3ก็มีคุณดิวปิ่นกมลถ่ายด้วยนะฮะซึ่งแคปชั่นที่พี่เอโพสต์เขาบอกว่าไงรู้ไหม โปรดติดตามตอนต่อไปนะฮะนั่นแหละโปรดติดตามตอนต่อไปตอนต่อไปคืออะไรยังไงเอ่ยนี่แหละฮะแฟนนางงามก็
To be continue
ลุ้นกันใหญ่บอกว่าเนี่ยเฮ้ยหรือว่าจะมาเป็นนางเอกจะมาเซ็นสัญญาอยู่ช่อง3หรือเปล่านะฮะซึ่งเมื่อวานนี้นะข่าวได้เจออแมนด้าใช่ไหมฮะเจ้าตัวก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะเจ้าตัวยอมรับเลยนะฮะว่าทางช่อง3นี่แหละได้ทาบทามเล่นละครจริงๆนะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการพูดคุยนะฮะเดี๋ยวรอให้ชัวร์ก่อนทางกองก็จะแถลงข่าวให้ทราบเขาบอกว่าเนี่ยเขาดีใจที่ได้เปลี่ยนจากนางงามเป็นดาราแล้วอย่างเงี้ย
ถือว่าสำเร็จนะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยคนก็จะมีความคิดว่าเนี่ยการก้าวมาเป็นนางงามของประเทศเนี่ยต่อไปก็จะได้เป็นดารานักแสดงซึ่งสมัยก่อนมันใช่นะแต่ปัจจุบันหลังๆเนี้ยน้อยคนนะที่จากการเป็นนางงามและจะก้าวเส้นเข้ามาสู่วงการบันเทิงเป็นนักแสดงเต็มตัว
มันต้องคือแบบ
ใช่
มันคือศาสตร์มันก็อาจจะเป็นศาสตร์แบบ ใกล้ๆเคียงกันแต่คือมันก็มีเส้นบางๆที่เราจะสามารถแสดงในส่วนนั้นได้ออกมานะฮะ
มันต้องใช้ความสามารถใช่ คือนานๆช่วงนี้ต้องบอกว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยนานๆเราจะเห็นไง
ใช่ใช่
อันนี้อแมนด้าก็จะมาเป็นนักแสดงเราก็ยินดีด้วยนะฮะอยู่ในวงการบันเทิง
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์อแมนด้าถึงประเด็นนี้กันหน่อยฮะ
อุ๊ยตายแล้ว
พาไปคุย
ฝากติดตามนะคะ ลูกสาวอาจจะได้ไปเป็นดาราแล้วนะคะ
เป็นนักแสดงท่านหนึ่งเนาะ
อุ๊ยจริงเหรอคะ ก็ อยากให้ทุกคนติดตามกันมากกว่านี้ ตอนนี้มันอยู่ในร่วมกัน ช่วงการพูดคุยใช่ค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะด้าสัญญาว่าด้าจะทำทุกหน้าที่ทุกบทบาทให้ดีที่สุด ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกสาวตัวน้อยๆคนนี้นะคะ จะเปลี่ยนจากนางงามไปเป็นดาราแล้วค่ะทุกคน
หลังจากนี้ก็เรา
ก็รอติดตามตามลุ้นกันต่อไปตามนั้นตามที่น้องเขาพูด
หลังจากนี้เราก็จะได้เจออแมนด้าบ่อยขึ้น
หรอ
ในฐานะนักแสดงหรือเปล่า
อ๋อในวงการบันเทิงใช่ไหม
ใช่ก็ให้อยู่ช่อง3อะไรอย่างนี้
อืม
ชัวร์แล้วฉันรู้มาฉันว่าชัวร์
หรอ เธอไปคุยมาแล้วเหรอ
ฉันรู้
อ๋อ
ด้วยเรื่องอะไรเล่นคู่กับใครผู้จัดคนไหน
เออ เออเออเอ้า ก็บอกเลยว่าจริงๆใช่แล้วรู้แล้วหมดแล้วจะชัวร์แล้วทำไมไม่ต้องชัวร์แล้วว่าใช่เลย
ใช่ ไม่แต่คือน้องก็อาจจะแบบ รอให้เป็นทางการรอให้ final อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ไง
เออ แนวบูไหมล่ะ
ไม่บูไม่บูไม่บู
อื
ไม่บู
ม
ก็รอติดตามกันนะฮะ
เดี๋ยวสอยให้คุณผู้ชมเดี๋ยวสอยให้